สบายดีทุกคนตอนนี้ก็ตอนคำคำฝนตกค่ะกะเอื่นเอาไปกำลังอ่อาหน้าเอาไปบึงชงไฮชงหน้าทุกคนฝนตกซุ้มซื้นมากเลยเอากระเบ้าเลยเอาชิ้งอชีนคว,นา,ว,นวายกันเซลแล้วมันอนอบนนอนนอุ่บ้านแล้วไปนอนถูกฝาดกบนำไปไม่มีแดดเลย ไม่น่าซ้ำสิฮะอาบดำไปเลีล่ะข้าอาอาอา้อางไว้หน,าน,าน้ากันเลยเนาะ ไปตามห้องกันแหละกินแตนนมนี้ก็ได้ไ,ไปเลย แข็งหนึ่งหรอคนเน๊ะข้ okay, างไปหน้าวันนี้หนยาวปวดเว้าแต่ก็เว้า <Wow. S 2> okay, wow. อยู่ดี ชุ่มชื้นอละลิรับร้ระดับมืออาชีพสิไปจับจับชุ่มอะลีบ้าคากอะลีบรรยากาศนะมีเสื้อคือแน่มกิงงนเข,<อ>ขาง่ายนะถอดคตรคักเลยวันนี้กับเบอร์ไม้กระโป้ง คนเลย้อนนะไก่ก็มีมาชนีเจอผูกขนาดผู ทุกคนทุกคนมึงบรรยากาศโคตรดีโคตรเย็นเลยบรรยากาศโคตรคักเลยทุกคนยังอ,อยู่เกือบใกล้ทุกคนยี่ยี่ฮลัลโหล เผอมันเกิดไก่ทุกคนเอ้ยคอยกลับไปเจาะบ่งไข่อยู่เถิง้าทุกคนเหนยอนกันโคตรคากเลยมาให้ทุกคนทันนะตึ่งโกกุกไก่ก็หาซะ ตกกินเมาส,ะสะ์แช่แซวก่น้อยฝนตกห้ามเบื่อมะมงหยอดมะมงแมงกระดอบแมงกระดอบก๊อแก๊บทุกคนน้นองสะกันอะน้ำไม่เหลือเลยปี๊บแมงกระดอบ นนมันกลิ่นเห็นบุ้ชโ,โมงๆนะเห็นมาเลยทุกคนผูกบรรยากาศโคตรดีเลยทุกคนนะเขากำลังมา บรรยากาศแคมป์แบบท่าให้มันตกอีแบบนี้จักประมาณสามมือนี้น้ำไม้นะำแบบโคตรโคตรคือสีอ้ออ้อเลยอยู่แคมหน้าค่อยนี่กแตแบบเขาจูดทุกคนเขาจูดหรือไฟล่ามนี่แหละคือสีอ้นอน้ำไม้กันอ้ทางนี้ก็น,นอนอู้ยอยู่คักปไนอย่างทุกคนยังประธานมือปะ อยน้อยก็เบิงแน่นะทุกคนอนน้อยกันใก้ผลละฮะป่อพ่ฮัลโหลป่าป่าโดยตกเด้อตกเด้ออย่าโดดเด้อป่าป่าข้าไปลนนาโคบ่ะที่รถหลไป ีทุกคนเอาๆไปได้ยี่บน,นี้นั่นมีไปเดินทางนีนะเอาบรรยากาศทุกคนทำเลยไปไหนผุนตก๊กที่เราไปด้มีอย่างางมาส่ง<อ>ทุกคนผุนต๊กแล้วผุนตก๊ก ป้าทุกคนเห็นไก่ป้าทุกคนป้าบินไปละไก่ป้ามันเปะทุกคนมันออกมาไก่ป้าลายนี่ไงยืนเฉมป้าเสียวเด้อป้าทุกคนไก่พอกันยืนหายทุกคนเป้วคนโตแล้วทุกคนนั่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 นเห็นพระงดคือไก่ป้านี่แหละ คนตกคือม่เยอะตกฝนกปต้มที jest. uh huh. mm hmm. mm hmm. นะทุกคนป่า huh. ตัวนนี้สกายบ้านตัวนนี <studied leaned down acuerdo> ้เต <Hearing Aye S 1> ิต hmm. ัวบินกี่น่ะใกล้ป่าหลายทุกคนเอย หน้าวัตถุนเลวทุกคนเพื่อนเทิรอนนะทุกคนอาการเคยจะแล้วแล้วคือย้งเพิร์นไม่เพื่อนอลไทุกคนเด็กนะมีสองห้องทุกคนผันปู่ศาสตร์ปู่เพเล่บลอยนี่คือบ้านนี่คือบ้านใหม่บ่วทูลน,นะทุกคนนี่กำลังแล้วทุกคนเอยเห็นดิปู่ศาสตร์เล่บลอย ยังยังยังทางนั้นฝนฟ้าเข้ามาทุกคนนะไปห่ากันสิขึ้นไปเรื่อยๆบรรทุนไปแล้วทุกคนจะไม่กมือทุกคนเอ้ยไปกั้นเขตบ้าโมแหลกนะการเข็ดหรือการอึ้งกันเข็ดมาห้าจะไปพรออรีอะไรชาบลยส่วนจิไปการเขตทุกคน วันสาแล้วน้อยเพื่อเกษตรเพื่อทุกคนอ่ะอันนี้น้ำมะลียูพีแล้วอเอ็ดเปล่าล่ะหากันนึ่งข้าวเนานะแม่ไปเถอะซะไปเอาข้าวยุงไปเอาข้าวยุงสียุ่งสีพันมีงานสมุนีนะเอามาเผ่งกับกางโตกังตินอตาตัดมือเลยนั่นน่ะล่ะป้านนำอั้งมาเลย ใชำับลินเข้าอเลยทุกคนไปฐานางลินบลาฝนเอิญจังเมือฝนกระตกอีล้ทุกคนไอจากระบบโคมนะมาจอมู่ยามไปได้ทุกคนฝนตกอ่านกุกุกูกกกเนมาล้ว โดน,นหลอกแล้วนางทา่าฝนเอินจังเมื่อทุกคนเอ้ยทุกคนเอ้ยฝนหากะเอินทุกคนข่าวก็กำลังเมื่อทุกคนเอ้ยข่าวกันห้าบา้านละทุกคนคลิปนี้กะขอเจอเพลงทันทนี้ได้ทุกคนเอ้อยมันห่างยาก เออ,อเป็ดัะได้เก๋อ๋อาเกเป็ดกับหมูก่อนทุกคนคลิปหน้าจะพอกันไหมได้ทุกคน